อืมเจริญในธรรมญาติธรรมทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของคอร์ส ปลุกสติออนไลน์นะ ที่อาตมา เป็นผู้แนะนำเรื่อง การ ปลุกสติ <laughs> มัน สตินะมันก็จำเป็นต้อง ต้องมีการปลุกนะเพราะว่า แบบคล้ายๆเหมือนมนุษย์เราอะมันก็มีช่วง ที่หลับเนาะหรือช่วงที่ลืมตัว ถ้าถ้า เวลาเราตื่นตื่นขึ้นมาจากการหลับเนาะมันก็ทำให้เรา ได้เห็นโลกได้รู้สึกตัว หรือเวลาที่เราเผลอใช่ไหมถ้ามีใครมาสะกิดมาเรียกเรา เราก็เราก็ รู้ตัวขึ้นมา สติเองก็เหมือนกันนะบางที บางทีเราก็ลืมสติเราก็เผลอเผลอไป กับความคิดส่วนใหญ่เลยนะเผลอไปกับความคิด จมไปกับอารมณ์หรือว่า เผลอไปกับแบบสิ่งรอบตัวมันดึงความสนใจเราไป เราก็เลยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เรามีกายนะแต่ก็ไม่รู้กายตัวเอง หรือ เรามีใจนะแต่ก็ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นส่วนใหญ่ก็ อย่างกายเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนขาดสติก็จะลืมกายเลย แต่ถ้าใจเนี่ยเวลาขาดสติก็ส่วนใหญ่ก็คือว่า อินเข้าไปกับ กับอารมณ์หรือว่า ความรู้สึกนึกคิดต่างๆอันเนี้ยเรียกว่าการการขาดสติ <laughs> เราเองเลยก็ต้องเรียกว่า จำเป็นต้องมีการมาปลุกให้สติมัน เกิดขึ้นมาให้ได้ การปลุกสติเนี่ยก็ มันก็จะมีเรียกว่ามีรูปแบบ รูปแบบ ในการปลุกสติมีหลายรูปแบบเลยนะ แต่ถ้าภาษาที่บาง ที่อาจจะใช้ก็เรียกว่ามีวิธีการปฏิบัติธรรมนะหรือว่า มีกรรมฐานอันเนี้ยเป็น เป็นรูปแบบเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราปลุกสตินะ อ่านั้นกรรมฐานหรือรูปแบบการปฏิบัติธรรมมันก็เลยเป็นสิ่งที่ที่มีความสำคัญเพราะว่า ถ้าเราไม่ฝึกตรงเนี้ย โอกาสที่มันจะเกิดสติเองมันก็จะน้อย นะแต่ถ้าเราได้ฝึกการปฏิบัติธรรม มันก็จะเป็นการปลุกสติของเราเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วก็ ถ้าเราคุ้นเคยกับการปฏิบัติจนกระทั่งสติมันมีการตื่นรู้ภายในเองเท่านั้นมันก็สติมันก็จะตื่นตัวของเขาเอง ได้เรื่อยๆในแต่ละวันนะในในช่วงแต่ละวันที่เราใช้ชีวิต อันนี้ก็ นั้นการปลุกสติเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องฝึกเนาะฝึกให้ ทำไงถึงจะมีสติ นะ มาว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองก็ จะได้แนะนำ รูปแบบการปลุกสตินะ แบบเบื้องต้นเอาแบบง่ายๆเนาะ ที่จริงก็มันก็จะมีหลายรูปแบบนะหลายวิธีการ ในการปลุกสติ อามาก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงอาจจะเคยฝึกมาบ้างแล้วนะหรือว่า บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยฝึกเลยก็ก็สามารถฝึกได้นะมา เพราะที่จริงแล้วรูปแบบก็เป็นสิ่ง ไม่ได้ยากมาก <laughs> ไอ้ที่ยากกว่าคือการฝึกบ่อยๆ <laughs> การปฏิบัติธรรม รูปแบบหรือเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ยากเกินวิสัยของมนุษย์เราที่จะทำได้หรอกนะ ไม่เราอย่าไปคิดว่าการปฏิบัติธรรมคือเรื่องแบบไกลตัวเรื่อง ยากเรื่องลึกลับอะไรมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันเป็นเรื่องง่ายๆเลยง่ายๆ แต่ไอ้ที่มันยากคือการ หมั่นรู้บ่อยๆ <laughs> หมั่นรู้บ่อยๆมาก็ เอ่อ เคยเคยฝึกมาหลายวิธีการเหมือนกัน เคยฝึกมาหลายวิธีการตั้งแต่ก่อนบวชแล้วก็ตอนขณะที่บวชก็มีหลายวิธีการ ก็คิดว่า ผู้ฟังนะผู้ผู้ดูก็อาจจะมี มีหลาย มีหลายจริตนิสัยหรือว่าอาจจะเคยปฏิบัติมาในหลายๆแบบมาบ้างก็ จะแนะแนะนำแบบ สักสามแบบเนาะให้ให้พวกเราไปเลือกดูว่า เราอาจจะเคยฝึกมาแบบนี้แล้วก็ทำแบบที่เราเคยฝึกก็ได้หรือเรา อาจจะยังไม่เคยฝึกเราลองสนใจว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหน ในการฝึกเบื้องต้นก็ได้ ที่จริงจะฝึกไปพร้อมขณะที่ ที่ฟังอาตมาก็ได้นะแล้วก็ แล้วก็ในในวันนี้นะก็ลอง เอาไปฝึกต่อ ระลึกได้ต่อในในช่วงขณะ กลางวันที่เราทำงานที่เราใช้ชีวิตก็ได้นะ อ่า ในในเมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีสาย มันมีหลายสาย สายหนึ่งที่คนรู้จักกันเยอะๆนะคือ จะเรียกว่าสายพุทโธก็ได้ ตอนเด็กๆมาก็เคยฝึกแบบพุทโธ <laughs> เคยอ่านหนังสือครูบาอาจารย์นะ อย่างเช่นหลวงปู่แหวนนะเคยอ่านประวัติท่านแล้วแบบตอนเด็กรู้สึก ชอบแบบพระแบบธุดงค์แบบนี้ <laughs> แล้วท่านก็เล่าเรื่องการบริกรรมพุทโธนะ ซึ่งในสายวัดป่านะหรือว่า ในสำนักธรรมสมาธิหลายแห่งก็ก็จะแนะนำเรื่องพุทโธก็ได้นะ บางคนก็อาศัยพุทโธเป็นเครื่องอยู่ก็ได้นะเวลานั่งสมาธินะ แต่อาตมาอยากจะแนะนำ การฝึกกรรมฐานที่เน้นตัวสติ ตัวสติที่นำไปเกิดปัญญาเนาะ ส่วนเรื่องที่จะเน้นเรื่องการทำสมาธินั้นเราอาจจะไม่เน้นแต่เราเน้นว่า ฝึกแบบไหนให้มีสติแล้วสติแบบไหนนำไปสู่การเกิดปัญญา นะ นั้นบางคนอย่างเช่นอาจจะเคยบริกรรมพุทโธก็ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้เน้นว่าพุทโธเพื่อให้ใจสงบ มีครูบาอาจารย์ ท่านพูดประโยคนึงนะมาว่าเป็นการสรุป ความของการบริกรรมพุทโธได้ดีท่านบอกว่า พุทโธใจรู้ พุทโธรู้ใจ นะถ้าจำนะพุทโธใจรู้ พุทโธรู้ใจคือ คือ เราบริกรรมพุทโธอาจจะพร้อมกับการ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธก็ได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เนี่ยพุทโธแบบนี้ให้ใจเป็นผู้รู้ขณะที่เรากำลังบริกรรมพุทโธ แล้วก็ เวลาใจเราหนีไปที่อื่นไปคิดเรื่องอื่นก็ให้เรารู้เท่าทันใจเราขณะที่ที่มันหนีออกไป เนี่ย บริกรรมพุทโธเนี่ยพร้อมกับการหายใจเข้าหรือหายใจออก หรือบางคนอาจจะไม่ถนัดพร้อมกับการ รู้ลมหายใจก็ได้อาจจะแค่พุทโธพุทโธพุทโธไปเป็นเป็นจังหวะก็ได้ แต่ให้เรารู้ว่าเออกำลังบริกรรมพุทโธนะกำลังบริกรรมพุทโธอยู่ แล้วก็เมื่อใจ มันหนีไปก็ให้รู้ อันนี้เรียกว่าพุทโธใจรู้นะ พุทโธรู้ใจนะ บางคนที่เคยฝึกภาวนาแบบพุทโธอยู่แล้วก็สามารถทำได้นะอ่า แต่เนี้ยทำแบบนี้จะมีสติ <laughs> แล้วมันก็จะเห็นความไหลความเผลอไปของใจด้วย อันนี้คือ แบบพุทโธนะ อีกแบบหนึ่งมาก็เคยฝึกนะแบบอานาปานสติเคยไป ปฏิบัติที่สวนโมกที่ สุราษฎร์นะตั้งแต่ตอนเป็นเป็นโยมนะ ก็ก็ฝึกแบบนี้มา ตั้งแต่ตอนบวชใหม่ๆก็ได้ฝึกนะ แต่มันก็มีนิดนึงนะ ตอนแรกๆอ่ะ แต่มาก็เข้าใจผิดคือ บางคนแบบพอ รู้ลมหายใจบางทีเราไป ไปทำแบบไปบังคับลมหายใจ <laughs> เช่นแบบ เราไปทำให้ลมหายใจพยายามหายใจยาว หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวแบบ เราไปทำ เราไปทำ แต่ที่จริงแล้วอานาปานสติจริงๆคือการแค่รู้ลมหายใจ ไม่ใช่การไปทำลมหายใจนะที่จริงแล้วก็ ถ้าจะสรุปก็ประมาณว่า เราหายใจเป็นปกติธรรมชาติแหละแต่คราวนี้ พอหายใจยาวก็รู้ว่ายาวหายใจสั้นก็รู้ว่าสั้น หายใจหยาบก็รู้ว่าหยาบหายใจละเอียดก็รู้ว่าละเอียดนะมันเข้าก็รู้ มันออกก็รู้ เรียกว่ารู้แบบ แบบธรรมดาไม่ต้องไม่ใช่เป็นการพยายามทำลมหายใจให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อืม อันนี้เราจะใช้กรรมฐานในการ ระลึกรู้ลมหายใจของเราก็ได้อืม หรือบางคนอาจจะไปประยุกต์กับการเช่นเรา อ่า เล่นโยคะไทเก๊กอะไรนะ เราก็รู้ลมหายใจเราได้หรือว่าบางทีเรา นั่งในรถไฟฟ้านะ เราก็ระลึกรู้ลมหายใจขณะที่เรานั่งอะไรแบบนี้ก็ก็ได้นะอืม นั่นคือแต่เพียงแค่ เออเรา เราระลึกเห็นลมหายใจเขาเขาเคลื่อนไหวของเขาอยู่ภายใน ใจก็เป็นเพียงแค่ผู้รู้ผู้ดูนะ ลมหายใจก็จะเป็น สิ่งที่ถูกรู้ถูกดู นะเราก็ดูแบบนี้ก็ได้ดู ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะอันนี้ อันนี้ก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งนะแต่มันก็อาจจะละเอียดหน่อยอาจจะละเอียดหน่อย ตอนที่เราอาจจะไม่ต้องใช้ความคิดหรืออะไรนะก็อาจจะสามารถรู้ลมหายใจได้ นะแต่มันต่างนิดนึงคือเราไม่ไปบังคับลมหายใจเราแค่รู้ลมหายใจ นะแบบนี้จะทำให้เรามีสตินะแล้วก็ เมื่อลมหายใจมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจ ไม่ใช่เป็นการไปบังคับลมหายใจ อีกอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สามเป็นวิธีที่ ที่ตอนนี้อาตมาก็ฝึกเป็นประจำนะจะเรียกว่าเป็นวิธีการฝึก การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวตามแนว หลวงพ่อเทียนนะ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือน พยายามมีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวหรือว่าการหยุดนิ่งหรือการกระทบสัมผัสใน ในในขณะที่เราทำในรูปแบบก็ดีหรือว่าในขณะที่เรา ทำการงานหรือใช้ชีวิตต่างๆก็ดี วันนี้อาจจะไม่ได้แนะนำแบบการยกมือแบบ สิบสี่หรือสิบห้าจังหวะนะแต่ที่จริงแล้ว อันนั้นเป็นแค่อุบายแต่ที่จริงแล้วการเคลื่อนไหวจริงๆแล้วเราเราทำอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว แต่ถ้าจะแนะนำแบบย่อๆนะแนะนำย่อๆที่จริงก็แบบ แค่ แค่รู้สึกถึงการแบบ พลิกมือก็ได้นะอ่าพลิกมือ อย่างลูกศิษย์สายหลวงพ่อเทียน มีคนหนึ่งนะนะ บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อบ้างชื่อ ชื่ออาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนะท่าน ท่านเป็นคนพิการ <laughs> แล้วท่านก็ เขียนจดหมายไปหา หลวงพ่อคำเขียนนะ ที่วัดป่าสุกโตท่าน อาจารย์กำพลพิการอยู่กับบ้านนะแล้วก็เขียนจดหมายหาหลวงพ่อคำเขียนว่า ผมเป็นคนพิการผม ผมจะปฏิบัติธรรมได้หรือเปล่านะ หลวงพ่อคำเขียนก็เลยแนะนำนะบอกว่าเนี่ย ถ้าพอพลิกมือได้นะ ให้พลิกมือ แล้วรู้สึกตัว นะถ้าบอก นะถ้าพอพลิกมือนะถ้าเห็นนะมาพลิกนะ พลิก พลิก รู้ คว่ำรู้นะ พลิกรู้ คว่ำรู้ แต่ keyword ที่สำคัญนะคือ ให้รู้ไม่ได้เข้าไปอยู่ คือไม่ได้เอาใจเราไปอยู่ที่มือแต่เพียงแค่รู้สึก ขณะที่พลิกก็รู้สึก ขณะที่คว่ำก็รู้สึกเนี่ย เนี่ยเราทำแบบนี้ได้เลยนะตอน เรานั่งรถเราก็ พลิกมือหงายรู้พลิกมือคว่ำรู้ไม่ต้องรีบไม่ต้องทำเร็วมาก ทำเป็นจังหวะ พลิกรู้คว่ำรู้นะ หรือบางคนอาจจะกำ แบ กำก็รู้ แบก็รู้อะไรนะก็ได้ นะคือเราเราสร้างการเคลื่อนไหวสักอย่างหนึ่งให้เป็น ให้เป็นตัวรู้ไว้ ให้มันเป็นการปลุกสตินะที่จริงการเคลื่อนไหวเป็นการปลุกสติ ให้เรารู้ตัว <laughs> แล้วที่จริงก็ หลายๆอย่างเรากินน้ำนะเรายกมือเคลื่อนไหวนะ เราแปรงฟันก็คือการเคลื่อนไหวเป็นการระลึกรู้ได้ทั้งหมดเลย เรียกว่า รูปแบบนี้เหมือนคล้ายๆว่าก็แค่รู้ ตามรู้การเรียกว่ารู้การเคลื่อนไหวของร่างกายนะ แล้วก็ที่จริงแล้วมันจะนำไปสู่การรู้เท่าทัน การเคลื่อนไหวของจิตใจเราด้วย อันนี้ก็เป็น เป็นกรรมฐานหรือว่าเป็นวิธีการปฏิบัติธรรมแบบ แบบเบื้องต้นเนาะ อันนี้ทั้งสามแบบ แต่จริงแล้ว ทุกแบบในในตรงนี้อาตมาจะเปรียบเทียบว่า เราเราอาศัยตรงนี้เป็นตัวให้จิตระลึกรู้บ่อยๆนะไม่ว่าจะพุทโธ ลมหายใจหรือว่าการเคลื่อนไหว หรือรูปแบบอื่นก็ได้นะอืมที่มันเป็นการรู้กายรู้ใจตรงนี้ ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนสมมติ โยมเห็นมืออาตมาไหมแบบมือมือข้างนี้เนาะ ข้างเนี้ย ถ้าเปรียบเหมือนเป็นกรรมฐานที่เราทำนะกรรมฐานที่ที่ทำเนี่ยก็คือให้ระลึกรู้ตอนนี้บ่อยๆเช่น ส่วนใหญ่ก็คือกรรมฐานตอนเบื้องต้นก็คือรู้กายรู้กายหรือว่ากรรมฐานที่เราระลึกรู้เป็นหลักเนี่ยเหมือนเราดูแบบนี้บ่อยๆเราหมั่นดูร่างกายตัวเองหมั่นดูลมหายใจหรือว่าหมั่นบริกรรมพุทโธก็ได้ให้เป็น ให้เป็นตัวรู้ตัวนี้บ่อยๆนะพอเรารู้แบบนี้นะ มันไม่ใช่เห็นแต่กายหรือเห็นแต่กรรมฐานที่เราทำนะแต่บางทีมันจะเกิดเช่นความคิดแทรกเข้ามา เราก็จะเห็นมัน พอความคิดมันหายไปเราก็เห็นตอนนี้ของเรา พออารมณ์ความคิดเกิดขึ้นมาเราก็เห็นใหม่นะ อารมณ์มันจะเปลี่ยนไปแบบไหนก็แต่บางคนนะไปไปไปจมกับอารมณ์ อารมณ์มันไปแล้วนะก็ไปกับเขา <laughs> เราลืมตัวเองเราลืมตัวเองแต่ที่จริงแล้ว เนี่ยเรามีกรรมฐานเป็นหลักไว้แล้วก็พออารมณ์มันเกิดขึ้นมาเราเห็นความคิดเกิดขึ้นมาเราเห็น ความคิดดับไปแล้วก็เราก็ยังมีกรรมฐานที่เราระลึกรู้อยู่ พอมันเกิดมาใหม่เราก็เห็น พอมันจางไปแล้วก็หายไป อันนี้จะเรียกว่าเป็นการฝึกให้มีสติรู้ทั้ง กาย แล้วก็รู้ทั้งใจด้วย มันจะสลับไปแล้วแต่นะเพราะว่าใจเนี่ยมัน บางทีมันก็เด่นขึ้นมาให้เห็นบางทีมันก็ไม่เด่นเราก็เห็น เห็นกายหรือว่าระลึกรู้กรรมฐานที่เราทำอยู่ เนี่ย ในชีวิตประจำวันนะถ้าเราหมั่นรู้แบบนี้บ่อยๆอันนี้เรียกว่าการ การปลุกสตินะปลุกสติคือการ ที่เรา รู้กายรู้ใจของเราเนืองๆเราก็จะไม่ ถ้าเราไม่มีตัวนี้เป็นฐานไว้เลยนะบางที มันก็จะแบบ จิตเราก็จะล่องลอยไปนั่นไปนี่นะ ล่องลอยไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างหรือว่าไปกับสิ่งรอบตัวเลย เรามีกายก็ไม่รู้กาย แล้วก็มีใจก็ถูกใจแบบ ใจก็ไปติดกับที่อื่นทั้งหมด <laughs> แต่ถ้าเราได้ฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย ที่จริงปฏิบัติธรรมก็คือพยายามรู้กายรู้ใจของตัวเองเนืองๆนี่แหละนะก็คือ บางคนก็ทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งหรือระลึกรู้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไว้อย่างหนึ่งไว้นะ บ่อยๆนะ แล้วก็พออารมณ์ความคิดมันแทรกมาเราก็เห็นมันนะ ไม่ต้องไปโทษมันนะที่มันเกิดขึ้นมามันเกิดมาก็ดีแล้วให้เราได้เห็นนะเห็นพอมันดับไปก็อ๋อเห็นตัวนี้ใหม่ อันเนี้ยคือ ในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็น เห็นกายแล้วก็เห็นจิตนะสลับไปเรื่อยๆอันนี้แหละสำหรับอาตมาคือเรียกว่าการปลุกสตินะอืม การปลุกสติเพราะว่ามันจะทำให้ จิตใจมันเกิดการตื่นรู้ขึ้น รู้ทันร่างกายที่เคลื่อนไหว รู้เท่าทันใจที่ ที่คิดนึกต่างๆนะ ตอนนี้เป็นการปลุกสติในชีวิตประจำวันแล้วก็ หรือบางคนมีเวลา มากหน่อยนะก็เราก็สามารถ ปลุกสติในการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของเรา ในแต่ละวันก็ได้นะ นะก็อยากจะฝากไว้นะสำหรับผู้ที่ อาจจะเพิ่ง เคยได้ยินได้ฟัง <laughs> คำแนะนำครั้งแรกก็ก็ลองดูนะ ว่างๆก็พลิกมือให้รู้สึกตัวนะพลิกมือให้รู้สึกตัว หรือบางทีก็อาจจะดูลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ให้รู้นะไม่ต้องไปบังคับลม หรือบางคนอาจจะเคยบริกรรมพุทโธนะก็พุทโธ ก็รู้ว่าบริกรรมอยู่นะพุทโธใจรู้นะใจเป็นผู้รู้ ว่ากำลังบริกรรมอยู่ พุทโธรู้เท่าทันใจที่มันหนีออกไป นะ เนี่ยในชีวิตประจำวันเราสามารถทำแบบนี้ได้นะก็ ก็ขอให้พวกเราได้ลองไป ทำนะ ธรรมะเนี่ยมันต้อง เอาไปลองทำดูนะ ฟังเฉยๆมันจะ ก็เข้าใจแค่ระดับความจำหรือระดับความคิดนะ เราต้องไปลองทำดูมันถึงจะ เข้าใจลึกซึ้งขึ้นนะ นะก็ฝากไว้นะในเช้าวันที่สอง เจริญพรทุกท่านนะ